น็อกอีกทีเดียวอีกทีเดียว น้ำหอมไปก่อนน้ำหอมไปก่อน เออเออลูกกอล์ฟอีกทีนึงลูกกอล์ฟอีกทีนึงโอ้ ยจะได้ อ๋อ โอเคโอเคโอเค ไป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  สวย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 สว ย
A wedge of cheese has been pushed through. A mouse has been tied to a rocket.
โอเคผมไป ช่วยช่วยช่วยไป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 โอม
Bye, have a great time.
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยคุณคิดระวังตัวเองระวังตัวเองเลยระวังตัวเองเลย โอเคสวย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 อ๋อ เย้ยเฟรมกดระเบิดแล้วเดี๋ยวคุณคิดเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเฟรมเองเฟรมเอง
A wedge of cheese has been pushed through. A wedge of cheese has been pushed through.
โอเค สวยไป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 
A mouse has been rescued.
โอ้ yellow card สวยจัด yellow card สวยจัดสวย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 โอ้ yellow card the best the best yellow card ever oh my god คุณคิดโคตรเทพเลยช็อตเมื่อกี้ เฮ้ยโอมโอมเอาไปคนนึงเอาไปคนนึง เดี๋ยวไปคนนึง แปลงร่าง
Nice one. A mouse has been caught.
สวยดีของมันอยู่ เย้ย
Retreat!
โอเค บางทีพี่ก็ต้องหัดทำบุญบ้างแหละเอาจริงๆ โอ้ ยเชี่ยต้องทำบุญจริงด้วย
A mouse has been caught.
โอ้ยเชี่ยบ้าบอมาก ไอ้เสียดายคุณอยากไม่น่ารีบปาเลย แมวมาละโอกาสบินสูงโอเคโอเคโอเคห้าวิห้าวิได้อยู่ เออคุณอยากแปลงร่างแมว เออคุณอยากแปลงร่าง เออยาวสมบัติ ยาวสมบัติ
Bye, have a great time.
สวยสวยนี่นะเมื่อกี้
A mouse has been rescued.
ชึบ ชึบเออ ทำไมยังรอดวะเนี่ยโอ้บ้าบอมาก แมวกับดักเยอะมาก เลยอ่ะอาร์ต
A mouse has been caught.
โดนแย่ละแย่ละ โอเค
A mouse has been tied to a rocket.
ฮึบอื ม
A mouse has been rescued.
อาร์ตอาร์ตปั๊มเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยอาร์ตหนีไปอาร์ตหนีไปอาร์ตหนีไป สวยสวยคุณคิดโอ้บูการคิดช่วยไว้แท้ๆคือตอนเนี้ยผมดันกดผิดจะกด up skill แม่งเสือกกดออกไง <laughs> สวยแน่สวยแน่เลย อ๋อเปรมน็อกโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่งคุณหยาง
A wedge of cheese has been pushed through.
ลงก่อนลงก่อนลงก่อนก่อน
Bye, have a great time.
โอ้อะไรกันนี่อะไรกันนี่ <laughs> อะไรกันนี่โอเคไอ้ก้อนนั้นอาร์ตได้ไปเลย
A wedge of cheese has been pushed through.
โอเค เฮ้ยโอ้ โอ้โห น่ากลัวจริงช็อตเมื่อกี้ แย่ละแย่ละแย่ละ
A mouse has been tied to a rocket.
สวยไป
A mouse has been rescued.
Bye, have a great time.
อ่านระเบิดควันเอ้ยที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 อ่านนี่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 โอ้โหหายตัวมากดระเบิดควันแล้วดันชีตขอแค่นั้นโอเคไหมเร็ว ระเบิดควัน แล้วดันชีต โอเคโอเคไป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 สวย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  อ่า โอเค โอเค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 แปลงร่างเถอะขอร้องขอร้องขอร้องไอ้ชนะยาวสายตายาวแม่งเออ สวยดีสวยจริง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 ออกออก
A mouse has been caught.
ได้ของ เอออย่าคิดว่าจะทำอะไรได้เสียใจด้วยเสียใจด้วยดูทุกคนดู watch and learn watch and learn ไปละ ไปละ <laughs> ไปละ โทษทีนะ
A mouse has been tied to a rocket.
เจอเจอกันเจอกันตอนที่มีโอกาสนะคุณหยางไอ้คุณคิด
Bye, have a great time.
<laughs> ไปแล้วไม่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 อ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮึบโอ้
Nice one. A mouse has been rescued.
นี่ไงเราเยอะๆก่อนสักทีหนึ่งอะจุ๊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 ไป เยอะๆสักที ไปละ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  ฮึบ ฮึบอ้า
Bye, have a great time.
เยอะเย้ยจ่อยจ่อยเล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 ย ไม่นะไม่นะ
A wedge of cheese has been pushed through.
โอเค เออสวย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  เออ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 ใส่มามา
A mouse has been caught.
มากลัวที่ไหน
A mouse has been tied.
เออ ใส่ก่อนด้วยใส่ก่อนด้วย
Bye, have a great time.
เกิน FallDy สุดเกิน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  แย่ละแย่ละแย่ละต้องรีบหนี มีซ่อม เสียใจด้วยนะทูซิโร่เฟรมเตรียมซ่อมเอาไว้แล้ว ทูซิโร่เฮ้ยเฮ้ยขยับไม่ได้ขยับไม่ได้ทูซิโร่ขยับไม่ได้โอเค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 ไปละเฟรมไปดีๆเฟรมไปดีๆเฟรมไปดีๆ ไม่น่าไว้ใจเว้ยไม่น่าไว้ใจเว้ย ไม่น่าไว้ใจเว้ยอ่ะสักหน่อยแล้วกัน นี่ไง ฮะ ไม่โดนแฮะ เสียดาย อันโอ้จูเนียร์ ธรรมดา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  โอเค นี่ไง นี่ไงเอาไปเต็มหน้าเลย ตามลงมาตามลงมาตามลงมาโดนระเบิดสวยแล้วก็โดนเรียบร้อยเอาดิ ฮ่า ฮ่าฮ่า
A mouse has been rescued.
ฮ่าฮ่าอยู่ด้วยกันเลย ฟุ๊บ ฟุ๊บ ฮ่าฮ่า ฮ่า เฮ้ยแมวมาแมวมาคุณคิด นี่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  ฮึบ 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 ยายอ้าวนี่โอ้ อ๋อช่วยด้วย
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a rocket. A mouse has been rescued.
สวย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  อ๋อพายยิงพายสักนัดหนึ่งขอร้องละโอ้คุณอยากไปผม ตายเองผมตายเองผมตายเองไม่เป็นไรผมตายเอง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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมยอมเสียสละเออเออไม่เป็นไร
A mouse has been rescued. A wedge of cheese has been pushed through.
ทุนบัฟโดนล้างหมดเลยหนีหนีมันฉลาดฉลาดหน่อยนี่ ทำไมมันไม่ขึ้นท่อวะโอเค โอ้แย่ละโอ้โหไอ้เช่นล่างปลอมอาร์ตแม่งทำโอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยโอ้คุณคิดไม่อย่างสุดอ้าว ขอโทษผมผมจะไม่ชมอีกแล้วขอโทษ สวัสดีไอเลเซอร์สวัสดีพี่ไอครับ อาร์ตพี่เชื่ออาร์ตพี่เชื่อเออเออเออ เอออาร์ตมึงยกเลิกการช่วยทำไมเนี่ยโอ้โหเป็ดโอ้เป็ดบังกระสุนเฮ้ยช่วยดิช่วยดิช่วยดิ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ อ้าว อ้าวจบเลย โอเค แมวมาเออดันดันดันนะดันนะดันนะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรซ้ายนะออกซ้าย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 โอเคสวย
Pushed through.
เข้าท่อเข้าท่ออาร์ตหนีอาร์ตหนีสักทางหนึ่งเร็ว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  แมวยืนนิ่งๆยังยิงไม่โดน <laughs> แมวมันตามมาแล้วทุกคน
Pushed through.
แย่ละแย่ละเออตัวไอ้โอ้สุดจริงใครโยนวะ ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ